สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาขึ้นงานบ่าหน้าด้านขวากันนะคะ ตอนนี้ที่บูวางไว้นี่ก็คืองานด้านถูก ให้เราดูแถวแรกที่เป็น single crochet นี่คือเช็คว่านี่คือด้านถูกนะคะ จุดนี้ที่เรา mark ไว้ เดี๋ยวเราถอดออกได้เลยค่ะ จุดกึ่งกลางที่เป็น1 single crochet นี้ งานด้านขวานะคะ เราจะขึ้นงานบนด้านผิดค่ะ เพราะฉะนั้นให้เราพลิกกลับงานค่ะ เราจะขึ้นงานจากด้านผิดของแถวที่1ที่เป็น single crochet นี้นะคะ ให้เว้นหลักตรงกลางที่เป็น single crochet เดี่ยวนะคะ เราจะขึ้นงานตรงที่เราเคยถักเป็น2หลักบนโซ่เดี่ยวตรงนี้จ้ะ ตั้งต้นงานด้วยโซ่3 แล้วก็ถัก double crochet ไปหลักต่อหลักค่ะ การถักงานด้านขวานะคะ ก็จะเหมือนกับด้านซ้ายเลย จะมีแตกต่างกันนิดนึงก็คือช่วงที่เราจะต่อโซ่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ก็หยุดคลิปไว้ก่อนได้ ถักไปจนเราจบแถวสุดท้ายที่เรามีการเพิ่มหลัก ก่อนที่จะต่อโซ่นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีนึงตรงนั้นค่ะ กลับมาอีกครั้งค่ะ ตอนนี้เราจะต่อโซ่ของงานบ่าด้านขวาแล้วนะคะ โดยเราจะนำด้ายจาก บูจะเลือกใช้ด้ายเส้นที่วิ่งอยู่รอบนอกของม้วนด้ายนี้นะคะ มาต่องานที่เราถักค้างอยู่ก็ค้างไว้อย่างนั้นนะคะ ไม่ต้องตัดนะ จากนั้นให้เราดูนะคะว่าเราจะต้องต่อโซ่ขึ้นไปจากแถวไหน ก็จิ้มลงไปบนหลักแรกตรงนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่ไปตามจำนวนของตัวเองค่ะ เมื่อครบจำนวนของตัวเองแล้วนะคะ ก็ให้ขมวดปมแล้วก็ตัดปลายด้ายได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็กลับมางานที่เราถักค้างอยู่นะคะ โดยเราก็จะถักไล่ขึ้นไปบนโซ่เหมือนกับฝั่งซ้ายเลย วิธีการต่อโซ่แบบนี้สำหรับขนาด L เราจะใช้กับงานบ่าขวานะคะ ส่วนงานบ่าซ้ายของ L เราก็จะขึ้นโซ่แบบที่เราถักผ่านมาของ SM ก็คือด้านขวานี้ ก็ถักต่อขึ้นไปได้เลยค่ะ หลักสุดท้ายของแถวที่เราต่อโซ่นี้ ตรงนี้จะเป็นหลักที่เราเว้นนะคะ ก็โซ่1แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปลงบนโซ่แรก ตรงนี้เป็น double crochet แล้วก็ถักไปตามลายของเราค่ะ 2 double crochet เว้น1หลัก แล้วก็2 double crochet เมื่อถักแถวนี้เสร็จอย่าลืมเช็คจำนวนช่องนะคะว่าได้ตามตัวเลขที่บุให้ไว้หรือเปล่าตามขนาดของแต่ละท่านค่ะ จากนั้นก็พลิกกลับงานแล้วเราก็เริ่มลดหลักเลยนะคะ ถักเหมือนข้างซ้ายที่เราถักมาเลยค่ะ ซึ่งแถวนี้เราก็มีการลดหลักเหมือนกันนะคะ ก็คือหลักสุดท้ายนั่นเองตอนนี้เราก็สามารถกดหยุดคลิปไว้ก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนที่เราจะจบงานแถวสุดท้ายค่ะ กลับมาอีกครั้งค่ะ ตอนนี้เราเสร็จงานบ่าขวาแล้วนะคะ เนื่องจากเราจบงานอยู่ช่วงด้านล่างตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องเหลือด้ายไว้ยาวๆ เหมือนฝั่งซ้ายนะคะ ให้เราขมวดปมแล้วก็ตัดขนาดปกติที่เราจะสะดวกในการใช้เข็มเก็บปลายด้ายนะคะ ตอนนี้งานช่วงบนด้านหน้าของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ให้พักงานตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะมาขึ้นงานด้านหลังกันค่ะ ส่วนขอบแล้วก็รอบคอเราจะเก็บเป็นทีหลังนะคะ เราจะเก็บงานพวกนั้นหลังจากที่เราเชื่อมบ่าเสร็จแล้วค่ะ